ไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันบ้างค่ะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะได้ประชุมรับฟังความคิดเห็นนำเสนอร่างผังน้ำพื้นที่ลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกป้องกันและบรรเทาความเสียหายจากภัยน้ำท่วมน้ำแล้ง นายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำพิจารณ์โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกเพื่อนำเสนอร่างผังน้ำลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกโดยนายธรรมพงษ์นาวบุตรรักษาการผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำผู้แทนสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.โดยเปิดเผยค่ะว่าการประชุมผังน้ำครั้งที่ 1 เวทีที่ 2 โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกก็เพื่อเป็นการนำเสนอร่างผังน้ำลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อนำกลับไปปรับปรุงผังน้ำให้มีความถูกต้องและสมบูรณ์ซึ่งพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำปี 2561 นะคะได้กำหนดให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติมีหน้าที่จัดทำผังน้ำเสนอคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเสนอกนช.พิจารณาให้ความเห็นชอบและเมื่อกนช.พิจารณาและให้ความเห็นชอบแล้วให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อทราบโดยทั่วกันซึ่งผังน้ำเป็นการนำเสนอชุดข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริงในรูปแบบแผนที่หรือแผนผังที่แสดงระบบทางน้ำเชื่อมโยงกันตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงทางออกโดยผังน้ำนะคะก็จะครอบคลุมไปถึงแหล่งน้ำทางน้ำต่างๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่าที่มนุษย์สร้างขึ้นอาจจะมีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีหรือบางช่วงเวลาก็ได้เมื่อการจัดทางผังน้ำแล้วเสร็จนะคะประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็จะทำการรับทราบว่าตนเองอยู่ในจุดเสี่ยงน้ำท่วมหรือไม่คณะกรรมการลุ่มน้ำก็มีการนำข้อมูลมาประกอบในการจัดทำแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมหน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีข้อมูลประกอบการพิจารณาจัดวางโครงการเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาภาวะน้ำแล้งน้ำท่วมตลอดจนการอนุมัติอนุญาตการใช้ประโยชน์ที่ดินที่จะไม่ก่อให้เกิดการเบี่ยงเบนหรือว่ากีดขวางการไหลของน้ำผังน้ำนะคะจะนำไปเชื่อมโยงกับผังเมืองตามกฎหมายว่าด้วยผังเมืองเพื่อใช้เป็นกรอบในการกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินและการใช้ประโยชน์แหล่งน้ำร่วมกันของประเทศให้เกิดประสานสอดคล้องกันอย่างเป็นระบบ